เราต้องหาทางหนีออกจากที่นี่โอ้โหกูปวดหัวเลย จะหนียังไงวะเนี่ย ผีเต็มบ้านเต็มเมืองไม่รู้ไปทาง มึงอีกแล้ว แม่งมืออีกแล้ว ไม่เงยเจอจังเลยวะ ไม่ได้รักไม่ได้ลงไม่ได้เลงไม่ได้อะไรเลย ปิดประตูเลย โอเค ไอ้นี่ไงอะไรอ่ะ ติดปะติดเลยวะ ไปทางไงวะเนี่ย มันติดว่ะทุกคน กุญแจ ไม่ได้เลย โอ้โหคุณพระ มึงมาดิมึงมาดิมึงจะมาทางไหนเอ้ามึงเอาดิสักทางนึงมา วิ่งทางนี้กูขังตัวเองกูฆ่ากูเหอะไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยผีบ้าโหขนหัวลุกเลย แอบไม่ได้เลยทุกคน หัวลุกเลยตอนเนี้ยหัวลุกหัวลุกหัวลุกตายแล้วผมอะ อยู่อย่างนี้แหละ แม่งเอ้ยโคตรน่ากลัวเลย ผีแม่งแบบรู้ดีรู้ดี กูไปทางนี้แหละ เอาแม่งกูไปอีก มาดิมา มาดิมาถ้ามึงจะมา มาปะวะมาจริงวะทุกคน ผีมาจริงวะ มันเอาไม่ได้อ่ะมันต้องทำยังไงไม่รู้อ่ะ เนี่ยเราต้องเอากุญแจมาไขอ่ะ ห้องน้ำเปิดได้ปะ โอ้แอบโมงได้ฮะโอเค แต่ประเด็นคือเราต้องหาอุปกรณ์อ่ะ ไม่ได้ครับ เนี่ยหยิบยังไงวะ มันหยิบยังไงวะหยิบไม่ได้มันอยู่ไกลวะ จะผ่านยังไงวะเนี่ย มีอะไรกูหยิบไหม โอ้โหจะเอาเศษมาอีก จังหวะนี้ไม่ต้องการเศษแล้วครับ ต้องการหนีรู้จักเปล่า หนีหยิบดิหยิบดิ เอื้อมไปถึงอีกเฮ้ยได้ครับ ได้แล้วได้แล้วเอื้อมถึงได้ไงวะ เฮ้ยไม่ โอ้ยคัตเตอร์แบบ โคตรขี้กลัวดูเนี้เลยไปแล้วกู วิ่งดีครับวิ่งดีครับไม่กล้าวิ่งเนี่ยผมกลัวกดวิ่งแล้วมันจะรู้นะครับ ไปละ ล็อกปิดล็อกปิดตายแม่งเลยห้องเนี่ยอยู่แค่นี้แหละชิบหาย โอ้ย ถ้าเทียนดับจะครบประตู อะไรอะถ้าเทียนดับครบประตูจะเปิดออกใช่ปะ ถ้าอ่านไม่ผิดนะ โอ้กลายเป็นคนเป่าเทียนแล้วฮะทีนี้ ห้องนี้ไปแล้วปะล่ะ ต้องไปเป่าเทียนห้องไหนวะเนี่ย นี่เหรอเทียนนี่เหรอ นี่ไง เปิดออกไม่ได้แต่ไม่มีเทียน เทียนอยู่ไหนบ้างวะ นี่ไม่มีเทียนครับ เราต้องค่อยๆไป ไม่ต้องรีบร้อน ห้องนั้นเป่าแล้ว กลับมาแล้วกลับมาแล้ว อยู่ที่ว่ามันจะไปห้องไหน โอเค มาห้องนี้แล้วก็ สองนิดนึง เดี๋ยวเข้าห้องนู้นครับ ว้าว ห้องนี้มีเทียนแน่นอน อ้าวเมื่อกี้เป่าไปแล้วนี่เฮ้ยอะไรอ่ะ โหกูยังเจอเศษอีกแล้วเนี่ย ห้องนี้มีเทียนให้เป่าปะ ไม่มีอ่ะ ไม่มีว่ะ ประตูไม่เปิดออกให้อีกเหรอ นี่ไงเทียนโหเจอแฉลงด้วย สวย เปิดดิ ปิดด้วย อย่าเปิดอย่างเดียวปิดด้วย ขอบคุณที่เปิดให้แหมจริงๆไม่ต้องก็ได้กู ไม่ต้องการปิด ว้าว โอ้โห ที่ไหนครับเนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย สีเหรอ ตุ๊กตาที่เต็มไปด้วยตะปูนะครับอันนี้น่าจะไว้ตอกผีนะฮะ ดูทรงแล้ว รูปปั้น ดูไม่ได้ ล็อกเกอร์เข้าไม่ได้แสดงว่าไม่น่าจะเจอผี โอเค อุ้ยอันนี้อะไร สัญลักษณ์บางอย่าง2ชิ้นนะครับอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะรูปอะไรอ่ะ ตรงกลางเหรอ แผ่นที่2ครับโอ้โหแม่งดูยากว่ะ3ชิ้นเหรออันนี้ชิ้นที่3ครับดูแปลกๆอะเป็น อย่างนี้ รูปอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันคืออะไรวะ คืออะไร ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน เราหาไปอีกหาชิ้นนึงก่อน เฮ้ย โอ้น่ากลัวเหมือนกันนะ นี่ไง โอ้ทุกคนมันเป็นยังไงวะลืมแล้วอันนี้ เป็นยังไงวะ มันต้องเป็นอย่างนี้ปะ ผมจำได้ว่ามันจะอยู่ตรงกลางอันหนึ่ง นี่ไง เปลี่ยนแผ่น ไอ้ตรงกลางมันอยู่อย่างนี้นี่ นี่ไงแล้วก็ส่วนอีก อันหนึ่งมันน่าจะหมุน ยังไงวะอย่างนี้เหรอ หรืออย่างนี้วะ ต้องหาอีกแผ่นหนึ่งครับ หาอีกแผ่นหนึ่งก่อน โอ้ล็อกอีก อ๋อ อ้าว รหัสอะไรวะ อันนี้เป็นรูป ชิ้นที่1ครับขีด มันจะต้องเป็นยังไงวะให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนะ ใครคือเบลวะ อ๋อเนี่ยมันอยู่จริงๆมันต้องอยู่ตรงกลางหมุนอย่างนี้ ส่วนอีกแผ่นหนึ่งอ่ะมันจะต้องเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ใช่ป่ะ เฮ้ยแต่เนี้ยเอ้ยนี่ไงมันเป็นตัวเลขครับ953อ๋อมันคือตัวเลข อย่างนี้นี่เอง9 5 3โอ้ถูกเลย เราต้องตามหาเจนวิ่งไปโอ้โห ตายแล้วกูอ่ะ หนีไม่ได้โอ้ มาดิวะโอ้โห ต่อยแม่ง ซัดหน้าไปทีดิ ซัดหน้าไปทีนึงวิ่งไปทางไหนดีอ่ะ ห้องน้ำแอบในห้องน้ำแม่งเลย แอบไงวะเนี่ย แอบไม่ได้โดนแทงตายได้เลย ห้องน้ำมีเยอะแยะเสือกไม่แอบ แอบห้องน้ำที่เตะ ที่ดูดิ แม่งอยู่ใกล้ๆเลย มาแล้ว โอ้ อีผีคัตเตอร์ มีตามทุกที่เลยก็ไม่ได้นะโอ้โหแล้วดูห้องน้ำแต่ละห้องดิครับ สภาพ ต้องแอบห้องอย่างเงี้ย อันนี้ต้องมีอะไรสักอย่างแน่ ไปแล้ว แม่งมาอีกแล้ว โอ้นี่แอบไม่ได้ตายห่าพอดี แอบพวกนี้แหละ <laughs> มันแอบไปแค่นี้จริงๆป่ะ พูดเอาพับเลย โอ้โห เห็นซีกหนึ่ง เอาจริงอ่ะ หนีแม่งไปเลย เห็นผมด้วยเหรอ โอ้โหเรียบร้อยครับ ตายห่าเลย ติ้งตองตองนี่เว้ย แอบก่อนแอบก่อนผีคัตเตอร์อยู่ตรงนี้ แอบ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  แอบ มึงก็เห็นกูนะอีปอบ อย่าอยู่กับกูเลย แม่งหนีเล่นยากที่ผายเลย ผีคัตเตอร์ห้องแอบไม่ได้ด้วย แอบได้ปะ เข้าประตูได้ไปปิดล็อกเข้าล็อกเกอร์ ล็อกนี้เหรอวะ เอามาสิวะแอบแม่งเลย แอบแม่ง โคตรเก่งเลยผีหายเหวอะไรก็ไม่รู้ ใจก็เสือกอยากรู้ว่ามันจะจบยังไงอีกใจนึงก็ไม่ไหวแล้วฮะ ผีแม่งขยันอ้าวหาย เฮ้ย เฮ้ยทำไมเรากลับอยู่ตรงนี้วะ โอ้โหหนักเลยกู เจอมึงทุกที่เลยอีผี อีงามไส้ อยู่ชั้น4แล้วฮะเราอ่ะ อยู่ๆก็วาร์ปมาเฉยเลย ถ้ามาเราแอบไม่ได้นะห้องนี้ ตัน แต่ถ้าแอบห้องนู้นได้อยู่ มัน ทำอะไรสักอย่าง ตู้นี้แอบได้ ส่วนทางเว้ยเราต้องเล่นส่วนทางเว้ย ไปแล้วครับ เลือดสาดเลือดสาดเลือดสาดเต็มเลยสาด ออกไปแล้วครับปิดประตูให้ด้วยปิดประตูให้ด้วยเป็นคนดี ไปทางไหนนะครับ อย่างนี้ ทางไหนนะครับ หนีไม่ได้ ลงไปชั้นหนึ่งเหรอ ผมไม่รู้ว่าได้ทำอะไรต่อวะ นี่ต้องหนีผีอย่างเดียวหนีลงไปข้างล่างไป ผีไม่ได้ยินจริงนี่ ไปแล้วนะไม่ได้ยินกูอ่ะกูไปแล้ว ไม่รู้ว่าให้ไปชั้นไหนเหมือนกันนะ กู หนีผีไม่พอมาตามไขปริศนาแม่งอีก เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงคัตเตอร์เลยอ่ะ
เจน
นี่ไง แล้วปิดโอ้โหเจน
เจน ทำไมต้องหนีผมด้วย
หนีทำไมวะ
เจน
ผมว่าไม่ต้องโกรธอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมว่ามันต้องโกรธอะไรสักอย่างนึงแน่เลยครับมันอยู่ยันกันขึ้นเลย ผมว่าต้องปลดปล่อยวิญญาณผีนี่แน่เลย ชัดเจน อะไรอ่ะ อาจารย์วันชัยรบกวนช่วยปิดข่าวนักศึกษาฆ่าตัวตายเคสนี้ให้ด้วยนะครับผอ.ไม่ต้องการให้มหาลัยเสียภาพพจน์ไปมากกว่านี้แล้วก่อนหน้านี้นะครับมีคนตายไปหนึ่งแล้วนะครับเป็นข่าวใหญ่โตท่านผอ.จึงไม่อยากให้ข่าวหลุดดีครับขอบคุณครับ อ๋อมหาลัยนี่ขยันปิดเหลือเกินกุญแจห้อง11201นะครับ น้ำมนต์ จัดเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่คุ้นเคยมาก่อนนะครับน้ำมนต์นี้เกิดจาก การนำน้ำนะครับผ่านการประกอบพิธีนะครับหากน้ำมนต์เนี่ยถูกเปื้อนด้วยสิ่ง อุจาดต่างๆเช่นเลือดหรือปัสสาวะน้ำมนต์ก็จะหมดความศักดิ์สิทธิ์ เชียน้ำมนต์รั่วโอ้โหหมดความศักดิ์สิทธิ์แล้วจบแล้ว กูไปไหนได้บ้างอะ กูไปไม่ได้แล้วอะ มึงฆ่ากูเหอะ อ้าว เพื่อ อะไร ใส่ยืนในฆ่าเลยฮะ มันหนีไม่ได้ไง โอ้ มีอะไรหลอนกว่านี้ไหมเนี่ยอ๋อเดี๋ยวมันหมดความศักดิ์สิทธิ์แล้วเราก็ต้องไปที่ประตูได้เลยครับ นี่ไง อ้าวก็ยังล็อกไม่ไหว ไม่ไหวแล้วปวดหัวทุกคน อ่ะพอไม่ไหวแล้ว ขอโทษด้วยนะครับที่เล่นไม่จบไม่ไหวจริงๆแม่ง หลอนแล้วปวดหัวว่ะ ยอม